สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้กะมานำเสนอแนวทางตัวเลข เซียนสายบนอีกท่านหนึ่งครับผมพ่อจอหอครับ นี่แหละครับพี่น้อง งวดวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาครับพี่น้อง10เป็น10หน่วยเป็นหน่วยเลยครับพี่น้องครับผมครับ03ตรงๆครับ พ่อจอหอกลับมาแล้วครับผม ขึ้นเวทีงวดว่างหันครับพี่น้อง03ตรงๆครับ ตัวเน้นพร้อมครับผมครับ สายบน อย่าเผลอครับผม ครับพ่อจอหอกลับมาแล้วเอา คลิปนี้ครับผมครับ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องเลขของพ่อจอหอตรงๆไม่ต้องกลับ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อ เก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อจอหอเด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์นะเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อจอหอครับผม
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ ครับ สบายดีไหมครับพ่อ
สบายดีอยู่
ครับ
เดี๋ยวมีธุระเยอะเหลือเกินไปนั่นไปนี่ <laughs> ไม่มีเวลาเลย
ครับ อัน พ่อก็ งวดที่แล้วก็ขึ้นเวทีนะพ่อเนาะ เข้า
ครับ
03ตรงๆเลยครับ เสียดายเลขล่างไม่ได้ลงครับ
วันนี้ก็ลองเดี๋ยววัน
ครับ
พรุ่งนี้เช้าพอจะเน้นให้จักตัวเดียวนี่แหละให้ดู
อ๋อครับผม ครับ
มันจะ มีสองอ่ะสองกับสามอ่ะหลักสิบงวดนี้
เดี๋ยวแล้วพ่อ10บน2กับ3หน่วยครับ
หน่วยก็จับเอาเองจับชอบตัวไหนก็จัดใส่เอา
ที่พ่อให้มีตัวไหนบ้างนะพ่อ
หลักหน่วยใช่ไหม
ครับผม
มี5 6 7เอ้ย มี6มี7มี8แล้วพ่อก็เสริม9ไปอีกตัวหนึ่งไง
6 7 8 9
พอลง9ไปอีกตัวหนึ่งเพราะว่า9หนึ่งมันกับ หน้า มันจะมีเลข หลักหน่วยนะมันจะมี4 5 6 7 8 9ไงพ่อก็เลยตัดเอาแค่ นี่แหละ
อ๋อ ชุดเต็มจะเป็น4 5 6 7 8 9
ที่นี่กันเลยจับไอ้2กับ3ใส่มันก็ได้เก้าประตูนั่นแหละ
ครับ2กับ3
เน้นๆก็ ลองดูเด้อแต่ว่าก็อย่าเล่นมากหลาย
ครับพ่อ
3 3 2 8 7 2 6ตัวเน้นๆมัน
เอาสองตัวก่อนพ่อ สองตัวนี่
สองตัวก็27 28 26
27 28 26
นั่นแหละแค่นั้นแหละที่เน้นๆ3ตัวนี่แหละ
ครับ
ถ้ามันจะเป็นตัวกลับมันจะมี62กับ72แค่นั้นแหละตัวอื่นมันมีกลับได้หรอก
ครับผม
กันไว้จังนิดนึงท่านหนูจะซื้อเองกับกัน
สามนี่
72กับ62แค่นั้นแหละ
ไม่ค่อยเด่นเลยพ่อ
3กระเด็น
อ๋อ สามก็จะเป็น37คือกันนี่บ่
37
37 38 36
37 38 39นี่แหละ
39 ครับ
36 36ไม่มาแล้วก็ตัดทิ้งไปแล้ว
เป็น39ครับ
เอาเป็น39
37 38 39
จ้ะ
สามตัวครับผมมัน
3ตัวมันก็ ที่พ่อลงไปนั่นแหละ
เดี๋ยวนะพ่อ เพราะว่าเดี๋ยวให้ FC ได้ยินด้วย 3 3 2 8
328 แล้วก็726
7 2 6
329
3 2 9
927แค่นั้นมั้ง
9 2 7
ที่พ่อลงไปอ่ะแต่อย่าไปสนใจมากหลายเลข3ตัวเอา2ตัวนั่นแหละ
ครับผม สองตัวจะเน้น27 28 26ครับ
นั่นแหละเน้น3ประตูนั่นแหละ
ครับ
ลองดูแต่อย่
นี่นะครับผมลองเบิ่ง
าไปมั่นใจมากหลาย
ครับ แต่ว่า
พ่อก็ต้อง
พ่อก็เล่นตามนี้นะเนาะ
ก็เล่นตามนี่แหละแต่ว่าก็อันนั้นก็กันไว้ตัวละนิดหน่อยไปอย่าไปซื้อมากหลายเอาถ้าจะเล่นหนักๆแต่3ตัวนั่นแหละ
ครับผม ครับ ครับพ่อ นี่แหละครับผม
ลองดูเลขล่างก็
ครับ เลขล่าง
9เด้อ9เป็นหลักหน่วยอ่ะลองดูนะมี79 69 59นี่แหละ
7 9 6 9 5 9
แล้วก็ มันจะมี6 6กับ7 2ตัวเนี่ยมา
ครับ
ตัวหนึ่งอ่ะข้างล่าง
เด่น6กับ7
เด่น6กับ7 ข้างบนเด่น2กับ3
ครับ ครับผม
ลองดูอย่าไปเชื่อมากหลายเกิด
ดูเป็นแนวทางไว้ครับผมครับผม
ว่าเป็นแนวทางพอต้องควรอย่าไปเล่นมากหลาย
ครับ เอาพอประมาณเด้อครับพี่น้องลองเบิ่งกับพองวดนี้ว่าหันเพิ่นก็เข้า
ลองดู
03ครับ
เผื่อมันเข้าอีก
ครับพ่อ ที่ชอบ
พ่อ
ครับผม
ก็ให้แต่ลูกแล้วซื้อพ่อไม่ได้ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ผมเลิกเล่นแล้วให้ทำให้ลูกเล่น
ที่ให้ลูกสาวเล่นนี่เพิ่นหนักตัวไหนพอเลขล่างนี่
เด็กล่างนะ79 69นี่แหละ
79 69ครับ เอา นี่แหละครับผม
เพราะว่าเลขเด่นมันจะมี7กับ6ไงแต่ว่าลักหน่วยนี่พ่อก็
ลองเบิ่ง ครับ
เอา9ใส่ไง
ครับผม หลักหน่วยเอา9 ใส่
ลองดู
เอาลองเบิ่ง ก็มาเชียร์ก็ขอบพระคุณพ่อ จอหอเด้อครับพ่อ สิรบกวนพ่อเท่านี้ครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับพ่อ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับขอให้ FC โชคดีทุกคนทุกคนเด้อ
ครับพ่อ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับเลขพ่อจอหอครับ พ่ออยู่โคราชเด้อครับพี่น้องอยู่โคราช จอหอน่าจะเป็นตำบลหนึ่งครับผมที่อยู่รอบเมืองนะครับอยู่ข้างๆทางเลี่ยงเมืองครับพี่น้องเนาะถ้าไป กรุงเทพก็จะผ่านจอหอครับผมครับเพิ่นอยู่แถวนั้นครับก็มาเชียร์ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นว่า พ่อจอหอครับ เพราะ อยู่โคราชครับ กับเทนที่ทราบกันดีครับพี่น้องเนาะสำเนียงโคราชสิ เป็นแบบว่าไทยปนอีสานครับผมพี่น้อง FC ก็คงจะทราบดีครับผมครับเอา เลขพ่อจอหอครับ10บน10บนครับพี่น้องเนาะงวดนี้ลองเบิ่งครับผมว่าหันเพิ่นเขาเอาตรงๆเลยครับพี่น้องครับ งวดนี้ก็มาเชียร์กันเลยตามต่อเช่นเคยให้พี่น้อง FC ครับ10บนเป็น2กับ3ด้วยครับผม2กับ3ที่เด่นๆครับ หน่วยบนเป็น5 6เป็น6 7 8 9 6 7 8 9ครับ ชุดประกบบนครับพี่น้องเนาะชุดประกบบนครับ 27 28 26ครับ แล้วก็มี37 38แล้วก็39ครับ6คู่ ครับเน้นที่หลัก2นะครับผมก็จะเป็น27 28 26นี่แหละครับพี่น้อง27 28 26ครับ3ตัวก็จะมี3 2 8 3 7 2 6 9 2 7ครับผม3 2 9อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็มาที่เลขล่างครับผม เลขล่างนี่เด่น6กับ7ครับพี่น้องเนาะว่างเป็นหลัก10ไปครับ ก็เก้าสิเป็นหลักหน่วยครับก็จะมี7969นี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งกันไว้59ครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องในงวดวันที่16 กรกฎาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ